สวัสดีครับ มาเจอกับช่องพ่อตังตังหามต้นอีกแล้วนะครับผม เมนูวันนี้เราจะเป็น ผัดเห็ดหูหนูใส่ ฝักข้าวโพดอ่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาตามชมกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศนะครับผม พริกแกงนะครับ พ่อตังตังจะใช้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็ กระเทียม นะครับผม ตะไคร้หัวหนึ่ง ใบมะกรูด2ใบนะครับ แล้วก็กระเทียม4กลีบนะครับผม อันดับแรกเราก็เคี่ยวพริกก่อนนะครับผม ผัดเห็ดหูหนูแล้วก็ข้าวโพดอ่อนใส่หมูสับนะครับผมเมนูมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันครับ พอพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปได้เลยนะครับผม ใส่หมูสับตามปริมาณ ผักนะครับผม แล้วเราก็คั่วหมูให้เข้ากับ พริกแกงนะครับผม
พ่อป๋าคะ
ครับ อันดับต่อไปเราก็ ใส่ซีอิ๊วขาวสูตรเจลงไปเลยนะครับ ตามไปด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ และตามไปด้วยผงปรุงรส ครึ่งช้อนตวงนะครับผม หลังแรกแล้วก็คั่วกันไปเลยครับ สูตรนี้จะผัดเป็นเปรี้ยวหวานก็ได้นะครับแต่เนี้ย สูตรพ่อต่างๆ ก็จะใช้แบบสูตรผัด หมูเฉยๆนะครับผม แล้วตามไปด้วยน้ำปลานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ นี่ครับพระเอกของเราก็คือเห็ดหูหนูแล้วก็ ฝักข้าวโพดอ่อนนะครับผมที่เราต้มสุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือมะเขือเทศนะครับผม ใส่สัก 2-3 ลูกก็ได้นะครับ มะเขือเทศเล็กใหญ่ได้หมดนะครับ สูตรของพ่อตังๆจะเติมน้ำสักหน่อยนึงนะครับไว้ ราดข้าวนะครับผม จะเรียกอีกทีไว้คลุกข้าวแล้วนะครับ เติมน้ำไปได้เลยครับ รสชาติจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับผม แล้วก็เติมไฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมหน้าตาผัดเห็ดหูหนู แล้วก็ ข้าวโพดอ่อนใส่หมูสับว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนเรามารอชมกันนะครับผม นี่ครับผัดเห็ดหูหนู ข้าวโพดอ่อนใส่หมูสับนะครับผม นี่หน้าตาก็ได้เป็นแบบนี้นะครับน่าทานมากนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยนะครับ นี่ครับ ผัดเห็ดหูหนูข้าวโพดอ่อนใส่หมูสับนะครับผม ก็ฝาก เพื่อนๆแล้วก็ฝากทุกท่านกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กัน ให้เยอะๆด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผม นี่ครับ หรือใครมีต้นหอมซอยก็ใส่ไปได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็สวัสดีครับผม